เฮ้ย เฮ้ย สวัสดี ไม่ทำไม ใครกลัว ไม่มีใครกลัว วันนี้จะมาเล่นเกมผีกัน เกมกระจอกหมามาก บอกเลย เดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ดังไปเลย ให้ อุ้ยอุ้ยเชี่ยตกใจ ห้องใต้ดินนะฮะ อิกนิเต็ดอะไรก็ไม่รู้ อิกนิเต็ดว่าขโมยของมันนะจ๊ะอ๋อ เราจะ part ก่อนนะคะ เราไปเจออีเฟดดี้มานะจ๊ะ ก็วันนี้ก็จะมาจัดการกับ น้องบันนี่กันนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหม ทุกคนปรบมือมาแล้วที่สุด โอ้ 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 shit Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh my god! โอ้ย ทุกคนไม่กล้าเล่นแล้วอ่ะ เฮ้ย ตกใจ คุณทุกคนเกมนี้น่ากลัว กลัวเนี่ย โอ้ my gosh อุ๊ย มันโหดมากเลยอะ ไม่เล่นได้ไหมอะ พอได้ไหม ไม่เอาแล้วกลัว น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย อุ้ยทำไมกูเจอมันกูตายเลยอะ งงนะ หรือว่าเราเจอมันเราต้องวิ่งแล้วเราก็ต้องสาดไฟฉายใส่หน้ามันวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ อุ้ยยากอยู่นะเกมเนี้ย ยากนะ มันก็ไม่ได้แบบ ไอ้เหี้ย เก็บสิอีห่าน น่ะแล้วกูติดอะไรล่ะโอ้เสียเวลามาก ทุกคนเกมนี้น่ากลัวนะ แต่แล้วไงกูเล่นตอนเช้าอีสัตว์มาสิ อีสันขวานเนี่ยกระจอกหมา เวน ว้าย อีสัตว์ โอ้ยไม่เล่นแล้วได้ไหมอะ โอ้ย โอ้ย ทุกคนไม่เล่นแล้วอะ เราขอปิดเสียงนะพอแล้วนะปิดเสียงพอไอ้เหี้ยตกใจหน้าหมวย น่ากลัวมากเกแล้วไงอะ กูไม่สนใจหาเหวแล้วกูจะเปิดกูจะไปเหี้ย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  โอ้ย ทุกคนเหนื่อยว่ะ มันวิ่งเร็วเกินไปอีบอนนี่เนี่ยมันยากเกินมึงจะให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงเล่นก็เล่นไปสิถ้ามันไม่จับเวลานะกูเล่นได้แต่นี่มันจับไงกูต้องวิ่งไงฮะ ทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเกมแบบ <gasps> ซึ่งเกมเนี้ยไม่ได้กลัวหรอกมาดิอีกระจอก สันขวาน ทำมาเป็นเก่งทุย เก่งจริงก็มาดิสัส ถ้ากูมาทางนี้แล้วกูตายอีกนะกูจะไม่มาแล้วกูจะพอ กูจะ enough with this แล้วจะพูดเลย12วิของ4ชิ้น ทุกคนเราจะจัดการกับมันยังไงอะ ส่องหน้าก็ไม่ได้หรือเราต้องปิดไฟวะ อ๋อถ้าเราเจอมาเราต้องปิดไฟแน่ๆเลยรู้สึกนะไม่รู้อ่ะอีบอนนี่เรารับมือกับมันไม่เป็นอ่ะ เพราะว่าอีเฟรดดี้น่ะเราสามารถปิดไฟอัดหน้ามันได้ไงถูกปะ ซึ่งก็แบบ เราก็รู้สึกว่า เราจะต้องปิดไฟวิ่งให้เราเจอมันนะถ้าเราเจอมันนะ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่น่าจะเจอหรอกเพราะว่าเราดี เหี้ยมันเล่นยากมากเลย แป๊บนึงนะ มันต้องเก็บของตามภารกิจที่มันให้มา แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะรู้แล้วว่าเราต้องไปไหนบ้าง เพราะว่าตรงนี้มันจะมีอันนี้ใช่ป่ะ มันจะมีของให้เก็บ แต่ว่า แล้วก็ไปทางนี้เลย นี่แหละ ว้าวว้าว เฮ้ยกูนี่กูวิ่งอะนะ กูวิ่งอะนะ แล้วทำไมกูยังหนีไม่ทันอะ ทุกคน ไอ้เหี้ยนั่งอาวุธโทรศัพท์ ทุกคนแล้วมันจะแย่งหน่อยวะ มันแย่ตรงที่ มึงไม่มี save ให้กู มึงน่าจะมี save ให้กูหน่อยสัตว์13 วิ แล้วกูจะหาเจอไหมกูไม่เจอหรอกไอ้สัตว์เวร วาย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  โอ้ยมันไม่เจอไง ตายก็ตายเนี่ย ไม่มันหาของเจอไม่หมดนะ เราต้องเดินหาของกันเถอะมันยากมากเลย ขออนุญาต ทนไม่ไหวนะ ทนไม่ไหวกับมึงนะ อีบอนนี่ อีลูกคอรี่ <gasps> ทุกคนรอบนี้มาว่ะ รอบนี้มาว่ะ ไม่เคยกลัว โอ้โอ้ ทุกคน อันนี้เรารู้ว่ามันจะไปไหน มันจะไปทางนู้นทุกคน ถ้าเราปิดเสียงก็ไม่น่ากลัวเลยไหม อย่าไปกลัวฮะ อย่า อุ้ย ไอ้เหี้ยเหลืออีกหนึ่งอัน เหลืออีกหนึ่งชิ้น มีเถอะ มึงมันไม่มีอ่ะ มันอยู่ไหน เธอ 3 2 no ฆ่าเลยว่ะฆ่าเลยทุกคนมันขาดที่แค่ชิ้นเดียว มันขาดที่แค่ชิ้นเดียวอะแต่หาไม่เจอ ไปมามันแล้วนะ ไปมาไม่มีความน่ากลัวแล้ว แล้วมัน แบบ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราจะต้องไป ไอ้เหี้ยเมื่อกี้หาของไม่เจอมันยากนี่นะเพื่อน ก็คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่แบบโอ้โหแบบโอ้ my god มากเลย เราต้องแบบดูทางให้เป็นนะ ดูไม่เป็นคือจบเลยนะฮะ ก็คือ ตอนนี้ดูทิศดูทางไม่รู้เรื่องเลย เอ้า อะไรอ่ะ กูเก็บอะไรงงเลย <laughs> แล้วของ3ชิ้นตรงนี้น่าจะมีชิ้นหนึ่งนะ ไม่มีด้วย อ้าว แล้วไงอ่ะ มาฆ่ากูมาเร็ว ทุกคนเราต้องตัดคลิปตรงนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้กลัวไง คือถ้าเราปิดเสียง ปิดเสียงมันก็ไม่ได้น่ากลัวแล้วไง ก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวถ้าเราปิดเสียงอะนะ เฮ้ย ทุกคนเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน ไม่เป็นไร แต่ว่าเราจะต้องเล่นให้ได้ไง เพราะเราหน้าตาดี <coughs> ทุกคนไม่เป็นไร เราจะต้องไปกันต่อ ต้องห้าม อย่าไปยอมแพ้กับอีหมีอัปรีนี่ แต่ว่าเราไม่เคยเจอไอ้เหี้ยนั่นตรงนี้เลยนะ เพราะอะไร เพราะว่า อุ๊ย มีแค่2อัน มันมีทางนี้ด้วย ทางนี้เรายังไม่เคยไปเลย ใช่ ตรงนี้เราไม่เคยไปเลยอะ ตรงเนี้ย อันนี้ อ๋อ นี่คือจุดเกิดเราใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็นที่ที่เรามา โอ้ย 9 8 7 ทุกคนทำยังไงอะ ก็มันหาไม่เจออะ ก็มันหาไม่เจออะ โอ้ย เพราะว่าถ้าไปทางนี้ใช่ไหม มันก็จะไม่มีทางไปต่อ ซึ่งจริงอะ ถ้าจะให้เล่นดีๆใช่ไหม ก็คือแบบ เราจะต้องแบบเปิดแบบนี้ แล้วก็เป็นระยะระยะอะไรอย่างนี้ไปเลย แล้วมันเป็นอะไรอะ จับทำเหี้ยอะไรเวลา มึงจับทำไม มึงบ้าปะไอ้ชาย มึงจะจับทำไมล่ะ เนี่ย เจอแล้ว เดี๋ยวเราต้องจำไว้ ก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่า คือมันเป็นการ jump scare แบบ horror ใช่ไหม ถ้าเราเปิดเสียงมันก็จะ <gasps> มันจะแบบ อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็เคยคิดว่าเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆเลยละกัน โอเคปะ เพื่อ คือเราจะต้องเล่นให้ได้ไง เรามาผิดทาง จริงๆอ่ะทุกคนจำไว้ ทุกคนต้องมาตรงนี้เสมอนะ เพราะว่ามันคือ ว้าว ว้าว ไอ้เหี้ย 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 no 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 แต่ว่าเอาจริงอันนี้คือโหดจริงนะ แต่ก็ไม่ได้ มันไม่ได้น่ากลัว <laughs> ปิดเสียงไปดิ แต่ทุกคนจะได้ยินเสียงในเกม เพราะว่าเราใช้สเปกตรัมในการเล่นนะฮะ เพราะงั้นทุกคนจะไม่ได้ยินเสียง เราจะไม่ได้ยินเสียงเกม แต่ว่าทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเกม เก็ตไหม เนี่ยแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะแต่ว่าเราสามารถได้ยินเสียงทุกโอ้ยเฮ้ยนี่ไง กูเดินผ่านมาได้ไงวะเนี่ยไอ้สัสเก็บ เกมนี้มันยากไงไม่เข้าใจว่ามึงจะจับเวลาทำมะเขือเผาแล้วมึงจะจับทำไมนะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ ไม่มีอะไรเก็บเหรอ เฮ้ยเสียเวลาตรงนี้แหละเสียเวลาตรงที่เฮ้ยมันใช่ปะวะ ไม่น่าใช่แน่เลย ก็มันไม่มีอ่ะเพื่อนโอ้ยตายแล้ว โอ้ยหนอตกใจไหมไม่ตกใจเลยแต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไรเราตัดให้แล้วกันนะฮะเราตัดคลิปให้นะจ๊ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ ถ้าเล่นตอนคืนเนี่ยน่ากลัวของแท้น่ากลัวแบบน่ากลัวแต่เลยเจ้า แต่ถ้าเล่นในนี้เหรอ กระจอก กระจอกหมามาก วิเจอ3ชิ้นเลยอ่ะดีว่ะ โอเค รู้แล้วรู้แล้ว แล้วก็เบี่ยงซ้ายไปเลย นี่ไงมันจะตรงนี้มันจะต้องมี นี่ไงอุ้ย yes sir yes sir fuck yeah fuck yeah โอ้มาสิมา ก็นั่นแหละทุกคนก็ yes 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 อ่ะก็เล่นจบแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ที่ มันไม่รู้ว่าใจฉันคิดอะไร รู้ทำไมเห็นไหมนี่เห็นไหมเอ้ยเหลือชิก้า part หน้าเดี๋ยวมาเจอกันกับชิก้าชิก้าชิก้านะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบาย